อืมปลาโจรนะครับผม อุ้ย อุ้ยลอยลอยนะครับผม อืมปลานะครับผม อืม สวัสดีครับผมพบกับจงวิธีคนป่าปลูกวนเกล้งนะครับวันนี้ฝนตกตกผมก็ป้าทุกคนมาดูไส้ดักปลานะครับผม นี่ป้ามาดักเปิมส่งซ้ำลูกนะครับ นี่มาเล่ลูกเล็กนะครับผม ลูกเล็กไม่รู้โดนอะไรไปแล้วนะครับ ใจขึ้นตาเงงผมว่าน่าจะเป็นตัวเล่นตัวเยื่อนะครับผม หลากเส้ยนะครับลอยติดปลานะครับผมลอย ปลาติดเก้าเก้าแล้วก็ โดนเล่นหลากเอาไปกินนะครับ น่าจะมีไล่ตัวปลบฝนตกหนักเลยนะครับผม น้ำขึ้นมากเลย ต่อไปก็มาดูลูกตีร่องกันนะครับผม อ่า มีใช่มีดินนะครับผม ลูกตีร่อง อืมมีตัวนะครับผม อุ้ย ปลาโทนกับปลาหม้อนะครับ ตรงตัว ปลาโจรกับปลาหม้อ ช่วยด้วยนะครับผม ก็ได้ปลามาเร็วตรงตัวนะครับผมเดี๋ยวไปดูลูกอื่นกันโตนะครับผมว่าจะได้ไหมนะครับ ลูกนี้ขึ้นโฟงอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นปลาเลยนะครับผม นี่นะครับ ขึ้นโฟงอยู่เต็มเลยแต่ว่าไม่รู้จะเป็นปลาเลยนะครับผมแต่มีปลาตายอยู่ตัวนึง เป็นปลาโจรนะครับตายอยู่ อุ้ยปลาหมูตัวน้อยอือหือ ย่อยนัดนะครับผม โอ้ย ย่อยจริงนะครับเป็นเตาปลาหม้อเลี้ยงเลยนะผม ประมาณที่ตัวโลนะครับ เลเทียบกับปงนี่ <laughs> ย่อยจริงนะครับผม ปนเลวนะครับผมปลาหม้อตัวใหญ่เล็กเดียว ผมตั้งใจเก็บปลาไปปนนะครับผม ไปตั้งง่านะครับ เนี่ยท่านไม่ดีนะครับผมใจปลาอกได้นะครับ เวลาเลือกเจอใจก็เจอไอ้ยาวๆตะกี้นะครับผมมา ให้ดูตีอ่ะ นี่ใจลูกนี่เป็นใจที่ว่าผมตดลงตั้มนะครับผมตั้มมาท่านเหล็กโกน ประมาณเกือบสิบปีเลยเลยใจนี่ ตั้มมาท่านปลาอกได้นะครับผมตั้งแป๊บเดียวนะครับเกใจ ปลาไปได้แล้วนะครับผมไหลโก้งลาวประมาณที่ตัวโลได้นะครับผมปลาโม เดี๋ยวไปเล่ลูกโตไปกันแล้วนะครับผม นี่ลูกนี่ใจหย่อนโยนอยู่นะครับผมแต่ไม่รู้มีตัวไหมนะครับ ผมว่าน่ามีตัว อุ้ยน้ำลึกจัง เดินยากสักนิดนะครับผม อ่ามีตัวนะครับผมปลาจนเจ้ย ตัวด้วยด้วยนะครับผม เสียดายปลาหม้อเล็กเดียวนะครับตัวใหญ่จัง แต่ว่ามือตัวเดียวไปปน เนี่ยตรงตะมายาวๆแบบนี้ปุ๊บต่ำเลย ยาวเล่งก็ไม่ดีนะครับผมปลาไม่เข้าเหมือนกันต้องให้พอดี เดี๋ยวไปเล่ลูกต่อไปกันแล้วนะครับผม นี่ลูกนี่ไม่รู้อะไรหลากเลยลาวนะครับผมน่าจะเป็นเล่นลาว นี่ มีวัวปลาอยู่ในนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าปลา หลากเต้ยไปกินปลาอะไรนะครับผมปลาชนิดไหนนะครับแต่ว่าโดนกินไป ก็เป็นปลาดุกนะครับผมแต่ว่าโดนกินไป กินปลาดุกจะเร็วนะครับ น่าจะเป็นนากนะครับผมหรือว่า เล่นนะครับเพราะว่าโรคชนิดนี้จบกินปลาดุกนะครับผม ลิงก็เหมือนกันลิงก็จบนะครับ เสียดายแล้วนะครับลูกนี้ จะไปเล่ลูกอื่นกันโตนะครับผม มาตรงนี้ต้องลูกติดกันนะครับผม แต่ไม่รู้จะมีตัวไหมลูกนี้ ไม่มีตัวนะครับ มาเล่ลูกนี้กันโตนะครับผม อ่า รวยเลยโจ้หลักเลยจะเร็วนะครับ น่าจะเป็นเล่นลาวนะครับผม เจอแบบนี้เหนื่อยเลยนะครับผมต่อยกาดหมดนะครับนู่นเลยกาดหลู่เดเต้านะครับผม อืมเสียดายนะครับ น่าจะเป็นปลาดุกลาวเก้าเก้าอยู่ นี่ยังไม่กี่ลูกเร็วนะครับผม เดี๋ยวไปรุ่นลูกอื่นกันโตนะครับผมลูกนี้ต้องเอาขึ้นลาว ลูกนี้ขึ้นโฟงอยู่แล้วนะครับผมมาลูกปลายเลย มารุ่นปลมๆกันนะครับ อืมปลาโม่นะครับผม ช่องตัวไหมไง นี่นะครับ ได้ปลาโม่ตรงตัวนะผม เดี๋ยวปลาว่ายก้นนะครับ เดี๋ยวไปดูลูกอื่นกันโตนะครับผม ผมปลาเต้ยมาไว้ดักเปิมนะครับผมปลาตุกแต่ว่าเหยื่อหลากเต้ยนะครับผม กาดหลู่ลู่ไอ้เต้านะครับผม คือเอาไปดักตีอื่นว่านะครับผม ไม่กล้าดักหมากเลยเหยื่อหมากนะครับผมทีนี้ตัวเล่นนะครับ จีกเต้ยกาดหมด ลูกนี้เต้ยมีดินอยู่แล้วนะครับผมนี่นวลนวลอยู่มันหลูปลายเลย งั้นเลย เดี๋ยวมาเลยกันนะครับ อืมปลาโจรนะครับผม อุ้ย สามตัวนะครับผม ลูกเดียว สามตัวเลย เดี๋ยวปลาใส่จบก่อนนะผมเพื่อรุดใจแล้ว ลูกนี้มีไส้ขึ้นฟองอยู่แล้วนะครับผม ยังไม่รู้จะเป็นปลาได้แล้ว อืมปลาโม่ตัวใหญ่นะครับผม แต่ยังเล็กกว่าตัวที่รุดเล็ก กว่าเจ้านะครับผม ตัวเติบตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจับเตียไปดูนะครับผม กว่ามือผมผมเป็นคนตัวใหญ่นะผมนี่เต็มกว่ามือเลยตัวเดียวเหมือนปลาหม้อเลี้ยงเลยนะครับ แต่ว่าตัวตีรุดไปว่าเจ้าอย่างใหญ่กว่านี้นะครับผม นี่ประมาณห้าตัวโลนะครับตาตานี้ ผมว่า เทียบกับ ลังระยะนะครับผม อืม เทียบลังระยะลังใหญ่ <laughs> เติบนะครับตัวนี้ ปลาธรรมชาตินะครับผมอยู่มันปลาเลี้ยงเลยเต่าตั้ม เดี๋ยวไปเล่ลูกอื่นกันโตนะครับผม ลูกนี่จะโยนโยนอยู่นะครับผม ไม่รู้ว่าเป็นปลาเลยขึ้นฟงน้อยๆอยู่ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผม อุ้ยลอยลอยนะครับผม อือตืบนั่น อุ้ย อือหือ ตืบนั่นนะครับผม อุ้ย เดี๋ยวตรงโอ้เลยก่อนนะผมผมกลัวออกนะครับกลัวตาลูกาตักตาก็ออกปนเลยนะครับผมไล่ตัวใหญ่กันนี่แบบนี้นะครับ หน่วยนี้ก็มีอาการลาวนะครับผมขึ้นฟงอยู่ ไม่รู้จะเป็นปลายเลยนะครับ ปลาโชนนะครับผมตัวไม่ใหญ่ เดี๋ยวไปเล่ลูกอื่นกันโตนะครับผม ลูกนี้ก็มีอาการนะครับผม ใส่มีดินดินนะครับ ตาโกงไม่ได้มานะครับผมวันนี้ใต้ลำบากสักนิด อืมปลาโจรนะครับผม ตัวไม่ใหญ่ ได้เปิมอีกหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวไปเล่ลูกอื่นกันโตแล้วนะครับผม นี่ก็น่าติดนะครับผมนำเวลเวลอยู่ ไม่รู้จะเป็นปลาเลยนะครับ อ๋อเป็นลูกปลานะครับผมปลาลาดปลาตะลิดนะครับ เป็นปลาลาดปลาตะลิดนะครับผม ต้นดูผมก็ไม่ได้ใต้ตุกลูกนะครับผมเพราะว่าเก็บๆนะครับบางทีตากลงมาได้มานะครับผม บางทีก็ฝนตกนะครับผมเพราะอย่างก้าวหน้าฝนเลย เดี๋ยวไปเล่ลูกอื่นกันโตนะครับผมยังไม่กี่ลูกแล้วนะครับ มาเล่ตรงลูกทุดตายนะครับผมเจอินเจอยู่ นวลนวลนะครับผม เล่เจยุดยุดอยู่นี่ เจนวลจังนะครับไม่รู้ตัวกู้ตัวปลา ยกเล่คนดิ ปลานะครับผม สองตัวนะครับ ตัวนึงตายเลยเลย ตัวนี้ตัวเติบนะครับผมใช้ได้นะครับตัวนี้ ตัวใหญ่นะครับแต่ว่าตัวนี้ตายไปเลยนะครับผม สองตัวเติบๆนะครับผม เดี๋ยวไปเล่ลูกตุ๊ดตายกันนะครับ เล่ลูกตุ๊ดตายนะครับผมไม่รู้มีตัวไหม ปลาเลยปลาดุกนะครับผม ปลาดุกหนึ่งตัว ลูกตุ๊ดตาย ฝนตกตกปลาก็ก้าวเกือบตกลูกเลยนะครับผม ลอยเกินช่วงนี้แต่ว่าดักได้ไม่กี่ลูกนะครับ เพราะน้ำยังไม่มาก วันนี้ผมก็ดูไรดักปลาหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปดูปลาที่บ้านนะครับปลารวมทั้งหมดจะได้กี่ตัวนะครับผม แต่ว่าคนอื่นก็ให้เล่สภาพโครงนะครับผมเล่นี่ลก เทปจะเม้นเลยว่าเป็นโครงนะครับ
ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผมนี่คือปลาทั้งหมดที่ได้ของวันนี้นะครับก็ได้มาหลายตัวนะครับผมฝนตกน้ำขึ้นไม่ไหมนะครับปลาก็เลยได้เกือบตุกลูกเลยนะครับผม นี่เลยนี่ก็เกือบหนึ่งกิโลนะครับ
ปลา
ปลาโจรตัวใหญ่หนึ่งตัวนะครับผม
ปลา
ในทั้งหมดก็ประมาณสามกิโลกว่าๆนะครับหรือว่าประมาณสามกิโลได้นะครับผม
อู
ดักใส่เต่านี้ก็ พอได้กินเลยนะครับผมช่วงฝนตกหนัก ก็อย่าลืมฝากติดตามช่องวิถีคนป่าพรุควนเคร็งด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
ปลา